พี่น้องที่รักในเช้าวันนี้ เราทั้งหลายยังคงอยู่ในหัวข้อประจำเดือนนี้ก็คือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคือกุญแจ นั้นพี่น้องที่รักเราจะมีโอกาสได้เข้าใจคำว่าน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้นตามที่อาจารย์เปาโลได้เขียนไว้ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบสองถึงสิบแปดแล้วข้อที่ยี่สิบเจ็ดเป็นภาพของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในลักษณะพระกายขององค์พระเยซูคริสต์เรามีโอกาสได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน
พระธรรมสำหรับใคร่ครวญ พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง ข้อสิบสองถึงสิบแปด และข้อยี่สิบเจ็ด ต่างก็เป็นอวัยวะของกายเดียว ถึงกายนั้นเป็นกายเดียว ก็ยังมีอวัยวะหลายส่วน และอวัยวะเหล่านั้น แม้จะมีหลายส่วน ก็ยังเป็นกายเดียวกันฉันใด พระคริสต์ก็ทรงเป็นฉันนั้น
เพราะว่าถึงเราเป็นพวกยิวหรือพวกกรีก เป็นทาสหรือมิใช่ทาสก็ตาม เราทั้งหลายได้รับบัพติศมาโดยพระวิญญาณองค์เดียวเข้าเป็นกายเดียวกัน และพระวิญญาณองค์เดียวนั้นซาบซ่านอยู่
เพราะว่าร่างกายมิได้ประกอบด้วยอวัยวะเดียว แต่ด้วยหลายอวัยวะ
ถ้าเท้าจะพูดว่า เพราะข้าพเจ้ามิได้เป็นมือ ข้าพเจ้าจึงไม่ได้เป็นอวัยวะของร่างกายนั้น เท้าจะไม่เป็นอวัยวะของร่างกาย เพราะเหตุนั้นก็หามิได้
ถ้าหูจะพูดว่า เพราะข้าพเจ้ามิได้เป็นตา ข้าพเจ้าจึงมิได้เป็นอวัยวะของร่างกายนั้น การพูดเช่นนั้นจะทำให้หูไม่เป็นอวัยวะของร่างกายก็หามิได้
ถ้าอวัยวะทั้งหมดในร่างกายเป็นตา การได้ยินจะอยู่ที่ไหน ถ้าทั้งร่างกายเป็นหู การดมกลิ่นจะอยู่ที่ไหน
แต่พระเจ้าได้ทรงตั้งอวัยวะไว้ในร่างกายตามชอบพระทัยของพระองค์
ฝ่ายท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์ และต่างก็เป็นอวัยวะของพระกายนั้น อาเมน
ขอบคุณพระวจนะของพระเจ้าที่ทำให้เราเห็นว่าภาพของการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแท้ไม่ใช่เพียงแค่การเราทำบางสิ่งเหมือนกันอยู่ร่วมกันจับมือกันหรือเป็นภาพของคนจำนวนมากแต่อาจารย์เปาโลได้ชี้เห็นว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแท้คือการที่เข้าอยู่ภายใต้องค์พระเยซูคริสต์ผู้เป็นศีรษะอยู่ภายใต้ความรักขององค์พระเยซูคริสต์และเราทั้งหลายต่างทำหน้าที่ตามการได้รับมอบหมายซึ่งมาจากองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักข้าพเจ้าระลึกถึงเพลงที่ข้าพเจ้าร้องมาตั้งแต่เด็ก เพลงที่บอกว่าเราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ keyword สำคัญนี้ไม่ใช่คำว่าเราเป็นหนึ่งแต่ keyword สำคัญคือในความรักของพระเยซูคริสต์ให้เราเข้ามาในเช้านี้ภายใต้ความรักขององค์พระเยซูคริสต์ร่วมกันที่จะผูกพันท่ามกลางเราทั้งหลายทุกคนร้องบทเพลงนี้ด้วยกันเราเป็นหนึ่งในความรักขององค์พระเยซูคริสต์ เราเป็นหนึ่ง เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์วิญญาณจิตเราผูกพันกับองค์พระวิญญาณเราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ขอให้เรารวมร้องเพลงกันเถิดเปิดดวงใจรับความรักพระเจ้า ให้เราจับมือกันและประกาศให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์เราเป็นหนึ่ง เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์วิญญาณจิตเราผูกพันกับองค์พระวิญญาณเราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ขอให้เรารวมร้องเพลงกันเถิดเปิดดวงใจรับความรักพระเจ้า ให้เราจับมือกันและประกาศให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความรักพระเราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ภายใต้พระเยซูเราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ผูกพันโดยพระวิญญาณ อาเมน พระวิญญาณเราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ขอให้เรา ขอให้เรารวมร้องเพลงกันเถิดเปิดดวงใจรับความรักพระเจ้า ให้เราจับมือกันและประกาศให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความรักพระขอให้เราร่วมร้องเพลงขอให้เราร่วมร้องเพลงกันเถิดเปิดดวงใจรับความรักพระเจ้า ให้เราจับมือกัน และประกาศให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความรักให้เราจับมือกัน ให้เราจับมือกันและประกาศให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความให้เราจับมือกัน ให้เราจับมือกันและประกาศให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ พระบิดาพระเจ้ารู้ว่าหัวใจสำคัญของการที่เราจะเป็นหนึ่งได้คือการเข้ามารวมอยู่ภายใต้องค์พระเยซูคริสต์ คำใหญ่ที่เราต้องให้ความสำคัญไม่ใช่คำว่าเรา ที่มีข้าพระองค์และก็ผู้อื่น แต่คำใหญ่นั้นคือการที่เราที่นี้ร่วมกับพระองค์ บิดาพระเจ้าโปรดเมตตาที่เราจะเห็นพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางแห่งจิตใจของเราเหมือนกัน โดยการที่เราทั้งหลายต่างมุ่งหน้ามองที่องค์พระเยซูคริสต์ เข้าส่วนในองค์พระเยซูคริสต์ เป็นของพระเยซูคริสต์ เมื่อเราทั้งหลายต่างเป็นของพระองค์ เมื่อเราทั้งหลายต่างเข้าส่วนในร่างกาย เมื่อเราทั้งหลายต่างยอมรับหน้าที่จากองค์พระเยซูคริสต์เข้าสู่การเชื่อฟัง เราทั้งหลายจะเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยธรรมชาติ เวลานี้ ขอพระองค์ทรงนำใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้เห็นพระองค์ ใกล้ชิดพระองค์เพราะการใกล้ชิดพระองค์ก็นำเราเข้าสู่การใกล้ชิดผู้อื่นที่กำลังเข้ามาหาพระองค์เช่นเดียวกัน ศูนย์รวมหัวใจของเราคือองค์พระเยซูคริสต์ เช้าวันนี้ขอพระเจ้าทำงานในใจของเราที่เราจะต่างคนต่างถวายตัวต่อพระองค์ ถวายชีวิตเข้าส่วนในองค์พระเยซูคริสต์ และหลังจากนั้นภาพงดงามของการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็จะเกิดขึ้นท่ามกลางพวกเราเพราะต่างคนต่างรักองค์พระเยซูคริสต์ต่างคนต่างเข้าส่วนในร่างกายนี้ร่วมกัน ขอบคุณพระองค์ เช้าวันนี้ให้เราเข้ามาด้วยกัน เข้ามามีส่วนในร่างกายเป็นส่วนของร่างกายขององค์พระเยซูคริสต์ แสวงหาพระองค์ มอบชีวิตให้กับพระองค์ โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณ อันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัสพระองค์โอ้พระองค์เจ้าเราเข้ามา โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ให้เราเข้ามาหาพระองค์ร่วมกัน จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณ อันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัสพระองค์อยากบอกว่าเรารักพระองค์สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้า ก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์พี่น้องที่รักเราเข้ามา สรรเสริญพระเจ้าแล้วมองที่พระเจ้าด้วยกันณเวลานี้ ให้ใจของเราอยู่ที่พระองค์ด้วยกัน โอ้พระองค์เจ้า โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัสพระองค์โอ้พระองค์เจ้าเราทั้งหลายกำลังเข้ามา โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ขออยู่ในอ้อมแขนพระองค์จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศจิตใจได้สัมผัสพระองค์อยากบอกว่าเรารักพระองค์สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้า ก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยอยากบอกว่าเรารักพระองค์อยากบอกว่าเรารักพระองค์สุดหั ใจชีวิตมอบถวายชีวิตขอมอบถวายให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้าก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์จะอยู่ในพระอีกครั้งหนึ่งด้วยกันบอกรักองค์พระเยซู อยากบอกว่าเรารักพระองค์สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวายให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้าก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์จะอยู่ในพระทัยพระองค์จะอยู่ในพระทัยพระองค์จะอยู่กับพระองค์จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์อาเมนพระบิดาพระเจ้าเราอธิษฐานที่เราทั้งหลายจะต่างอยู่ในพระองค์ การอยู่ในพระองค์ทำให้เราอยู่ในกายเดียวกันการอยู่ในกายเดียวกันคือการเชื่อมสัมพันธ์เราทั้งหลายผูกพันเราทั้งหลายไว้ภายใต้การทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์และนี่จึงเรียกว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแท้ตามพระวจนะของพระเจ้าตามพระทัยของพระองค์เมื่อเราทั้งหลายเข้าอยู่ในพระทัยเมื่อเราทั้งหลายเข้าอยู่ในส่วนต่างๆของอวัยวะเราเองก็เข้าอยู่ในแผนการของพระเจ้าและเราเองก็รวมกันเพื่อทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จผ่านการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้โอ้พระบิดาพระเจ้าอธิษฐานที่เราทั้งหลายต่างคนก็ต่างเข้าสู่พระองค์ต่างคนต่างเข้าส่วนเมื่อเราเป็นส่วนของกันและกันเราก็เป็นกายเดียวกันโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าให้เราเข้าใจในข้อนี้ ภาพลักษณ์ของการรวมตัวอาจเป็นหนึ่งในการที่จะแสดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แต่ภาพในฝ่ายวิญญาณที่เราทั้งหลายต่างเอาใจมาไว้ในมือของพระเจ้านี่คือการรวมใจอย่างแท้จริง บิดาพระเจ้าให้เรามองเห็นภาพนี้ร่วมกัน เราเองไม่ตัดสินจากภาพที่เห็นด้วยตาเราตัดสินจากสิ่งที่วิญญาณของเราสัมผัสได้โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์บิดาพระเจ้าให้เรารักพระองค์มากขึ้น เพราะถ้าเรารักพระองค์มากขึ้นเรารักพี่น้องมากขึ้น โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านี่คือความจริง เมื่อเราใกล้พระองค์รักพระองค์มากขึ้นความรักของพระเจ้าก็ไหลจากชีวิตของเราง่ายขึ้นแล้วก็เป็นธรรมชาติจริงๆที่เราจะรักผู้อื่นมากขึ้น ขอพระองค์เข้ามา take over ควบคุมชีวิตของเราทั้งหลาย สรรเสริญพระองค์ ให้เรารักพระองค์มากขึ้นร่วมกัน มอบชีวิตให้กับพระองค์ อยากบอกว่าเรารักพระองค์ อยากบอกว่าเรารักพระองค์ สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้า ก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัย พระองค์ จะอยู่ในพระทัย พระองค์อยากบอกว่าเรารักพระองค์อยากบอกว่าเรารักพระองค์ สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้า ก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัย พระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัย พระองค์ จะอยู่ในพระทัย พระองค์ พระบิดาพระเจ้า เคลื่อนไหวเราทั้งหลายให้พบความรักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นความรัก และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ข้าพระองค์ทั้งหลายจะประจักษ์แจ้งถึงความรักที่พระองค์ทรงมีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายและข้าพระองค์ทั้งหลายตอบสนองพระองค์ด้วยการรักพระองค์ตอบกลับ และด้วยความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นกับพระเจ้า ส่งผลให้ข้าพระองค์ทั้งหลายก็มีความสัมพันธ์ที่ดี กับพี่น้องที่เป็นเพื่อนบ้านของเราด้วยเช่นกัน ให้เราเริ่มต้นชีวิตวันนี้กับพระเจ้า เราจะไม่ใช้ความรักของเราในการผูกพันเพื่อเป็นกาย แต่เราเป็นหนึ่งได้ในความรักขององค์พระเยซูคริสต์ ดาพระเจ้าขอความรักพระเยซูคริสต์เป็นธรรมชาติและไหลเวียนอยู่ในชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายสืบไป อวยพรพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้เปิดตาใจของเราทั้งหลายที่จะรับฟังได้ยินและได้เห็นว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นอย่างไรขอพระเจ้าเมตตาให้หัวใจของเราทั้งหลายเป็นเหมือนดินดีเมื่อพระวจนะของพระเจ้าตกลงในจิตใจของเราแล้วจะเกิดผลสามสิบเท่าหกสิบเท่าและร้อยเท่าขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระเจ้านั้นจะตัดแต่งชีวิตของเราให้ดีขึ้นเพราะพระวจนะของพระเจ้าเป็นเหมือนดาบสองคมที่จะเข้ามาแทงทะลุจิตและวิญญาณของเราและตลอดและไขข้อกระดูกต่างๆพระองค์ทรงชันสูตรและเห็นหมดพระองค์เจ้าข้า และพระบิดาพระเจ้าอธิษฐานให้พระวจนะนี้กระทำให้ชีวิตของเราทั้งหลายนั้นเจริญขึ้นและเป็นโคมส่องเท้าสำหรับชีวิตของเขาทั้งหลายทุกคน อธิษฐานอวยพรช่วงเวลานี้ที่หูของเราจะได้ยินเสียงของพระองค์ อธิษฐานฝากมอบช่วงเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL-Live และสามารถสนับสนุนภารกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ